เอาครับพี่น้องกำลังจะเปิดแบ่งนกซะหน่อย ตัวนี้เพิ่งต่อได้มานะครับ เอา กำลังจะลงคลิปถ่ายซะหน่อย เอาละครับ เจอของดีแล้วครับ นกเพิ่งต่อได้ใหม่นะครับ ต่อได้สามวันนะครับตัวนี้ โอ้ เจอของดี เมืองสามพรานแล้วครับ มาแล้วครับ มาเปิดแบ่งนกครับวันนี้ ผมกำลังตั้งนกนะครับ เอานกมาวางไว้ ไม่คิดว่าเขาจะคูใส่กันนะครับ อ่า วันนี้จะมาเปิดแบ่งเฉลยนะครับ เฉลย คัดพิเศษนะครับ อ้าว ตัวนี้ผมต่อได้มาเมื่อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมนึกก่อน นี่นะครับ เฉลยใหม่นะครับนี่ จดครูเฉยเลยนะครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่งเฉลยนะครับ เฉลยคู่ละ ห้าใบแดงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นนกทางหัวอ่าวนะครับ ผมจำได้แล้วครับ อ่า ต่อได้มาอาทิตย์เดียวครับตัวนี้ ดูลักษณะนะครับ เอา ตัวนี้เป็นเจ้าหางยาวนะครับ ที่ผมต่อได้นครชัยศรีนะครับ อ่ายังอยู่นะครับ ผมเปิดแบ่งคู่นี้คู่ละห้าใบแดงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จดคู่แล้วนะครับ ก้อนนี้จะเป็นคู่ที่สองนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ แข้งเบลเลอร์เลยครับ ตัวนี้ ยังไม่เลี่ยมดีนะครับ นก อ่า นกเพิ่งคัดขึ้นกรงนะครับ แต่ก็กินอาหารเองได้หมดแล้วนะครับ สายข้าวเปลือกนะครับนกชุดนี้ อันนี้จะเปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับตัวแรกจดครูไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปเลย อ่าตัวนี้ก็ นี่แหละครับลวดลายยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับนกยังไม่จัดแต่งขนดีเท่าไหร่นะครับผมฉีดน้ำนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะเป็นนกเสียงเล็กไปกลางนะครับแต่ตัวใหญ่นะครับนี่แข้งใหญ่ขาสั้น นี่นะครับยืนที่สวยนะครับนี่ คู่ที่สองนี่ก็ห้าแดงนะครับนี่ ตัวนี้ก็ นี่นะครับประมาณนี้เลย ยืนเตี้ยๆนะครับ คู่นี้ก็ห้าใบแดงเช่นกันนะครับ นกยังไม่เลี่ยมนะครับขนยังไม่เงาเท่าไหร่ รอให้ขึ้นก็จวดทุกตัวแล้วครับนก ที่ผมคัดขึ้นกรงมานะครับนี่ คามเคิมดำปึ๊ดใช้ได้นะครับนี่ นี่นะครับ คู่นี้ก็ห้าแดงนะครับ ใครสนใจ แข้งยังสดอยู่เลยครับตัวนี้ เนี่ยปีกชิดดีนะครับรอให้เลี่ยมๆนะลายลายสนับปีกสวยนะครับเจ้าตัวนี้ แต่ก็คือรอยผมเอาน้ำฉีดนะครับก็เลยเป็น ประมาณนี้นะครับนี่ สนับปีกกลมมนดีหมึกเข้มหนาดีนะครับ อ่า นกนิ่งๆนะครับนี่ คู่นี้ก็ห้าแดงนะครับรอให้เลี่ยมๆนะ จวดแน่ครับ คู่ที่สองก็ห้าแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูคู่ที่สามมีอยู่หก ขุนพลนะครับวันนี้จะเปิดแบ่งเป็นคู่นะครับ เอาไปเลี้ยงไปชำลองดูครับ ตัวแรกก็ จดคูซะเลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ยืนเตี้ยๆครับตัวนี้ นกยัง แต่งเนื้อแต่งตัวไม่เข้าที่เข้าทางนะครับนกยังใหม่อยู่เฉลยใหม่นะครับ นี่ครับขา สั้นๆยืนเตี้ยๆครับเจ้าตัวนี้ ส่วนตัวนี้แข้งใหญ่ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่ที่สามกันเลยนะครับ มาดูดิมาดูใกล้ๆสิลูก นี่ครับประมาณนี้เลย ก็มาดู คู่ที่สามนะครับ ดูลวดดูลายกันครับ คู่นี้ โทนสีเดียวกันนะครับโทนสีออกเหลืองๆนะครับ อ่า นี่แหละครับ เฉลยคัดนะครับ ดูลวดดูลายเอานะครับดูแข้งดูขา นกผมเพิ่งคัดขึ้นมาจากกรงรวมนะครับนี่ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยตัวนี้นกยังเด็กอยู่นะครับนกเพิ่งขึ้นใหม่นะครับนี่ ถ้าใครอยากได้นกไปเลี้ยงไปชำนะครับ ดูแข้งยังเป็น เหมือนขากุ้งตายนะครับตัวนี้ แข้ง ออก เหมือนแบบกุ้งโดนลวกนะครับเนี่ยโดนลวกด้วยน้ำร้อนนะครับเนี่ย นกยังเด็กยังหนุ่มขึ้นใหม่นะครับ คู่นี้ราคาพิเศษนะครับ คู่นี้สามแดงนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ มีอยู่หกขุนพลนะครับแบ่งเป็นคู่นะครับ ราคาเบาๆกันไปเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ลายเข้มดีนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับนก นกหนุ่มเพิ่งขึ้นใหม่นะครับนี่ ลองไปเลี้ยงไปชำกันดูนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า ห้า สาม สอง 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 แปด ศูนย์นะครับ เนี่ยออกโทนเดียวกันเลยครับนี่นกสองตัวนี้ ใครสนใจนกเอาไปเลี้ยงไปชำดูครับนกคัดนะครับนกคัดจากกรงรวมนะครับ นี่เพิ่งคัดขึ้นกรงใหม่ คู่ละสามใบแดงนะครับ ส่วนคู่แรกห้าใบแดงคู่ที่สองก็ห้าแดงนะครับ อ่า สนใจทักมานะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมศูนย์ หก ห้า ห้า สาม สอง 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 แปด ศูนย์นะครับ เดี๋ยวติดตาม ช่องบอยนกเขาใหญ่เรื่อยๆนะครับมีนกเชลยสวยๆจะมาเปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับ กล้องก็ไม่ค่อย โฟกัสนกเท่าไหร่เลยนะ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ